สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่อยู่โคราชนะคะ พี่น้องคะในคลิปนี้เป็นเลขเทวดาที่ปู่นำมาฝากทุกงวดนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มี เอฟ ซี เพิ่นมีโชคอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่ค่ะ เอามื้อนี้ค่ะ ปู่เรานำมาฝากมีโค้งเดียวสำหรับงวดนี้นะคะ แนวทางสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่เอาเสียงคือคอยแต่ค่ะปู่
เอามือถือปูนบ่ดี
อ่าค่ะค่ะปู่
มันอันอันพอได้ยินเสียงบ่
ได้ยินเสียงอยู่ค่ะได้ยินเสียงไกลๆพุ่นล่ะค่ะได้ยินเสียงหน่อยๆ
เออลางเที่ยอันไลน์มันก็หายเด้
นะคะ
มันเออมันเป็นสัมผัสมันเป็นสัมผัสแล้วเฮามันมือถือมันตกแล้วมันเสียศูนย์เนาะ
ค่ะปู่
มันมันโทรมาได้ปูว่ามันยังดีเด้
ติดต่อกันได้ก็ยังดีเนาะค่ะปู่
เอออันโทรมาทางนี้มันได้อยู่แต่ว่าไลน์ลางเที่ยมันก็กดไปได้ลางเที่ยก็กดไปบ่ได้จังซี่นะ
ค่ะ
ลางเที่ยก็บ่เห็นเพราะว่ามันอันตกแตกเนาะ
ค่ะปู่
เอาอสมภาษาเอากัน
ค่ะ
<laughs> มันน่ะปูส่งแนวทางไปเลขเล่าไปให้ปูว่าสิลงเลขเล่ามึงเราเลยว่าโทรมาเว้ย
<laughs> มื้อใดค่ะปู่
วังได้วังปูว่าอันปูกดไปว่าสองสองขีด
โอ้ ค่ะปู่แต่โดนพุ่นตัวน่ะ
เออปูว่าสิลงทางแนวเหล็กเล่าเนี่ยวันนั้น
ค่ะ
มึงเราเลยกูบ่โทรมาเนาะปูว่าสิ
โอ้ย
ไอ้ ก็ฟังนะ
เขาได้นึกว่ามันไทยเนาะเขาหน่อยก็เลยบ่ได้โทรไปฮ้องก็สิโทรไปมื้อมื้อมื้อใดมื้อมื้อวานนี่ก็โทรไปมื้อก่อนนู้นก็โทรไปอยู่เด้ค่ะปู่
แต่ว่าบัดนี้เลขมันปัดดันออกดีวันนี้อ้าวฉันเนาะ
ค่ะปู่
วาสนาเนาะฉันเนาะ
ค่ะ
วัดวังหันพากันเอาอะไรบ่บุญเนาะ ฮะ
ค่ะปู่อะไรคะ
วัดวังหันวัดวังหันเลขงามอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
มันมีคนเขาตีถืออยู่เด้ปูมัง
อันงวดงวดเบิ่งหนึ่งหันวันที่สิบหกติค่ะปู่
เออ โยมเขาตีถืออยู่เด้ปูปูมังคอมเมนต์เขาน่ะ
ค่ะ
เขาตีเป็นนั่นยังเจ็ดหกสองสิล่ะ
อืม
กันเขาตัดเป็นเขาก็ตีได้อยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามีโยมผู้หนึ่งว่า อยู่ทั้งที่ว่าเขาอัน ไอ้ค่อยสาอัน ส่งเทียนส่งอัน ปูว่ามีอย่างก็จะส่งไม้ปูตลอดนะ
ค่ะ
ว่านั่นเขาตีถือ หกเจ็ดเขาถือ ล่างเขาก็ถือบนเขาก็ถือว่า
โอ้เขาคือตีถึงแท้คนคือเก่งแท้ค่ะ
อันที่ว่าผู้ผู้ว่าอันพระสององค์บิณฑบาตอันนี้
ค่ะ
เขาว่าตีเป็นสองเจ็ดสองแปดนี่เด้
อืมค่ะปู่
อืมแต่ว่าที่นี่เลขไอ้เทวดาเลขน้ำตาเทียนเขาก็ตีเป็น หกหนึ่งหกเจ็ดนี่สินะมึงหล่นไว้
อ๋อค่ะปู่
เขาก็เลยตีทั้งบนทั้งล่าง เขาก็ได้ส่งกาแฟส่งอันเทียนมาให้ปู่อยู่เด้
ก็ยังว่าอันอันบุญไผบุญมันเนาะค่ะปู่เนาะเพิ่นอาจสิ
บุญเมียนเมียนเมียน
แม่น ค่ะตัวนี้
บุญไปบุญมันบัดที่นี่เขาไปเรียกเล่าอีกเด้มึงเราได้มันน่ะ
ค่ะ
เขาไปเรียกเล่าอีกหกเจ็ด เขาก็ถืออีกเด้
ค่ะ
อ้าวดวงเขาเนาะเป็นบ่
แม่น แต่แปดสองสองแปดนี่บ่แม่นลาวออกสามสี่เทื่อแล้วบ่ค่ะนี่เมื่อวานนี่ก็ออกสองแปดแปดสองนี่ค่ะปู่
แม่นแม่นนั่นแหละเขาก็ถือทั้งบนทั้งล่างอีกเด้เรื่องเขาตกแรงมากเมื่อนั้น
อืมค่ะปู่
เขาอืมโอ้แปลกอยู่เด้ปู่ว่าบุญของคนเนี่ย บุญไผบุญมันดอกปู่ว่า
แม่นค่ะปู่บุญไผบุญมันอีหลีค่ะอันนี้
แม่นเฮาสิเห็นเห็นเลขเทวดาเป็นตัวอยู่เฮาก็เอาบ่ได้
ค่ะ
เพราะว่าบุญเฮาบ่มีเฮาตีบ่ถึงเด้มันก็เลย
แม่นค่ะปู่
มันเป็นตาเงินตางออยู่เด้ปู่ว่า
ค่ะ
นี่ล่ะทดสอบของคนบุญว่าต่อไป
ค่ะ
ผู้ใดมีบุญเก่ากับผู้นั้นก็ได้ล่ะว่าต่อไป
ค่ะ
ถ้าบุญบ่มีมันบ่ได้ง่ายๆดอกมันเทวดาปู่ว่า
แม่นอยู่ค่ะปู่
เอ๊ะปู่ว่าปู่ให้แนวทางมาก็สิเป็นปีจนปู่จนปู่อยากถอยแล้วเด้ จนปู่ยังอยากสิถอยอยากสิออกจากวงการนี่แหละนี่เพราะว่า มันมันญาติโยมเอาบ่ได้ปู่ก็ให้ จะว่าสิซอยแบบใดเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันเบิดปัญญาสิซอยเหลือปู่ก็ได้ ก็ว่าให้เห็นนำกันอยู่ก็เอาบ่ได้ผู้ใดก็เอาบ่ได้ บัดนี้ปู่ก็ลอยเด้อ
ค่ะปู่ <laughs> ค่ะ
ทั้งเรียกตนเขาทั้งกับของกับเจ้าที่ว่าอยากซอยเขาเนาะมันมาล่ะ
แม่นค่ะปู่
อยากซอยเขาว่าที่ก็เห็นนำกันอยู่มันก็เอาบ่ได้ผู้ใดก็บ่ โอ้จากว่าแนวใดเนาะบุญเก่าบ่สร้างมาบ่มันซอยเหลือเขาบ่ได้ เขาก็คือว่ามีบุญเอาได้เนี่ยเนาะปู่ว่าซ้ำเปิดแท่งเรียบเด็กปูน่ะ
ค่ะ
เขาเห็นเป็นโตมันก็บ่หลายโตกันเฮาตีสืบมันก็น้อยๆโตเนาะแม่นบ่
ค่ะ
งวดหกเจ็ดงานจับใจกันมันก็เรียบร้อยเด้ปู่ว่า
ค่ะปู่
แต่ปู่ก็ยังตีผิดอยู่ดอกว่าบางครั้งบางคราว
<laughs> ค่ะปู่
แต่ว่าเลขเล่าเลขเล่าปู่ ปู่ว่าสิตั้งใจเอาเลขเล่าเนี่ยปู่สิพยายามสิว่าศึกษาเลขเล่าให้มันดีๆปู่ว่า เลขเล่ามันมันบ่อั้นนะ
ค่ะ
มันบ่อั้นแล้วปู่สิศึกษาดีๆก่อนปู่สิบำเพ็ญดีปู่ว่าสิมึงแนวทางเลขลาวว่าถ้าเทวดาเพิ่นให้เลขปู่ก็สิเอาทางนี้ล่ะทางเลขลาวนี่ล่ะ
ค่ะ
ส่งไปเมืองเราด้วยแล้วเมืองเราด้วยก็สัมภาษณ์ปู่ได้เลย
จ้ะปู่ได้ค่ะ
เออเพราะว่าปู่ว่าเลขลาวมันมันได้หลายนะ
ค่ะ
เลขรัฐบาลไทยเอามันอั้นอย่างเดียวเลยเว้ย
<laughs>
เล่นวิวาทอั้นกันอย่างเดียวเนาะมันบ่ล่ะ
ค่ะ
เอาวันนี้เนาะ
ค่ะ
วันนี้ปู่จะได้ซ้ำนี่ล่ะปู่ขอเทวดาได้แบบนั้นล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็ตีให้แล้วปู่ว่าปู่มีความรู้สึกว่า งวดนี้มันสัญจรเนาะ
ค่ะปู่
สัญจรร้อยเอ็ดปู่ว่าเลขมันจะออกตัวนี้แหละตัวที่ว่าร้อยเอ็ดนี่แหละฮู้ปะ
โอ้โอ้ค่ะปู่
อืม
โอ้ยแล้วมันก็เป็นวงวงกลมๆเด้เนาะปู่เนาะ
อันนั้น เออคันนั้นสั่นเทวดาเพิ่นเทวดาเพิ่นรู้ดีแต่ว่ามันสิออกตัวใดน่ะ
ค่ะ
เพิ่นรู้เบิดละว่าสิออกตัวใดเขาจะออกตัวใดเขารู้เบิดละ
ค่ะ
มันหนีเพิ่นบ่รอดดอกนั่นละมึงอยู่หั่นละ
ค่ะปู่
แต่ว่าความรู้สึกของหลวงปู่ล่ะปู่ว่าจังไดเขาก็ออกร้อยเอ็ดนั่นล่ะว่าว่าง่ายไป
ค่ะปู่
มีบ่รอดดอกพากันซื้อเอาโลดมันงามแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่
ปู่จะให้ตัวเดียวเท่านี้ล่ะปู่บ่ให้หลายตัวเด้งวันนี้ปู่จะให้ตัวเดียว
ค่ะ
บ่มีโค้งสุดท้ายเด้
ค่ะปู่
คือว่าตัวนี้ล่ะตัวปู่มั่นใจเลยล่ะ
โอ้งามเนาะค่ะปู่เนาะ
ว้ายเทวดาเพิ่นฮู้เบิดแล้วมึงละด้วย
ค่ะปู่
ครับ
ปู่คะเอาปู่คือบ่ได้ยินเสียงบัดนี้ครับปู่คะ
อ่าได้ยินบ่
ได้ยินแล้วค่ะบางหนึ่งมันเสียงเงียบไปเลยค่ะปู่
มันมันเป็นจังซี่มันเป็นน้ำคลื่นน้ำ
อ๋อค่ะปู่
คลื่นหม่องปู่อยู่เนี่ยมันเป็นคลื่นอยู่ในป่าบัดที่นี่มันสันหยังหยังหลักหยังมันบ่มีจังซี่ล่ะ
อืมค่ะปู่
เพราะว่ามันอันไอ้หยังก็สัญญาณบ่ดี
ค่ะ
เออเออมันเกี่ยวกับสัญญาณน้ำเนาะเป็นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
เพราะว่าปู่ก็อยู่ในป่าบัดที่นี่มันก็เลยสัญญาณมันก็เลยบ่บ่ได้บ่ได้ดีล่ะ
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่ต้นไม้มันหลายเนาะค่ะปู่
แม่นพอฟังออกก็เอาล่ะเนาะแม่นบ่
ได้ค่ะปู่
นี่ล่ะปู่มั่นใจเด้อ
ค่ะปู่
อันสัญจร
งามอยู่ค่ะปู่งามอยู่ค่ะ
สัญจรร้อยเอ็ดเนี่ยปู่มั่นใจคักล่ะ
ค่ะได้ค่ะปู่
จากการมันลดผู้ว่า
<laughs> จ้า
หนีหนีเทวดาบ่รอดดอก
ค่ะ
มันรู้ดี
ค่ะปู่
กูก็อยากให้ญาติโยมได้เนาะ
แม่นค่ะปู่
เอาเอางามๆเด็กงามๆเด็กงามๆมากับมึงซอยกันกันคิดเห็นเป็นแนวใดตั้งกูก็เฮากับพิจารณาไปมันบ่ล่ะ
ค่ะ
หรือจังมึงเรารวยล่ะตีเลขกับแม่นกับตีเขาเจ้าน้ำแน่
ค่ะปู่ บางงวดนึงเขาหน่อยก็ตีสุยดิปู่เขาหน่อยบ่ได้ตีถือเขาหน่อยตีสองสี่
อันสองสี่อันผู้เห็นอันไลน์มาหาปู่อยู่แต่ว่า อันมันไปออกเลขเล่าเด้เมื่อนั้นเจ็ดสองสี่น่ะ
บอกคะ
เออมันออกกันสามตัวบนกัน
โอ้เหรอคะ
มัน เออเมื่อนั้นน่ะปู่กับฟังอย่างนี้แหละเลขตัวนั้นไปเลขประเทศลาวได้เลขตัวนั้น
อืมโอ้แต่ว่าโอ้เพิ่นก็คักอยู่นี่เนาะปู่เนาะซั่นน่ะ
เออไปไปเรียกประเทศลาวได้สามตัวเลยเด่นน่ะ
ค่ะ
แล้วอันงวดที่ปู่ส่งให้เมืองเราเลยว่าสิออกอันเลขลาวนั่นน่ะ ห้าสองสี่ห้าสี่สองนั่นสามตัวเลยเห็นบ่
ค่ะปู่
เอ๊ะมือมือมันออกเมื่อวานมันขึ้นอีกเนาะมันขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ
มันขึ้นก็ได้ ได้มีสองมีเก้ามีสามเนี่ยมันเลย
ค่ะ
เอาเอาแสดงว่าเทวดาประเทศลาวนี่ สิมาให้ปู่ละเด้ปู่ว่าน่ะ
อืมเอาเมื่อคืนนี่เอ่อออกแปดสอง สามเก้าดิเนาะค่ะปู่เนาะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
ค่ะ
โยมเขาก็ติดน้ำปู่อีกเด้น่ะโยมคนนั้น
อืม โอ้
เอาเอาดวงเราดีจังว่าปู่ก็เงินพระเจ้าอยู่เด้
ค่ะ เออค่ะปู่
สมเขาสมเขาทำบุญกับปู่อยู่
ค่ะ
กาแฟบ่มีเขาก็ส่งมาให้ปู่ เทียนบ่มีเขาก็ส่งมาให้ปู่เสีย
ค่ะ
ก็ส่งมาทางไปรษณีย์น่ะ
จ้า
ปู่ก็ส่งเลขไปเขาเมืองเขาก็ตีเอา
ค่ะปู่
บัดนี้เขาก็ ดวงเขามีเขาตีถึงนี่บัด
ค่ะ
เอาเป็นจังบุญเขาและล่ะเนาะมันบ่
แม่นค่ะปู่
ปู่อยากให้ทั้งช่องเมืองเราได้เป็นจังซี่ทุกคนนะเขาได้
ค่ะ
ให้ได้คือเขาเนี่ยนะ
ค่ะปู่
มันจะได้ มีอยู่มีกินเนาะ
ค่ะ
มึงดีๆเด้อบัดนี้เด้อ
จ้าปู่
ผู้ที่ผู้วัดท่านบิณฑบาตไกลเนาะปู่
ห้องก็สิมาติค่ะปู่ บ่ได้ค่ะปู่
เอาที่ละ
<laughs> ค่ะ
วันวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกันยากะ ให้เทวดาซอยยันโยมก็แล้วกันเนาะ
จ้าปู่
ออกตัวนี้ละออกตัวร้อยเอ็ดนี่ละเนาะ
ค่ะปู่
เอาสมีเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่อยู่โคราชนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่นะคะมีเก้าศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ ศูนย์หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมีซ้ำนี่นะคะตามที่แอดเอาขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะพี่น้องจึงได้กะซอยกันพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เก้าศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งกับศูนย์หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องกะ กะงามอยู่ได้พี่น้องอัน น้ำตาเทียนเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นชัดอยู่นะคะพี่น้องคะก็งามอยู่นะคะพี่น้องจะได้กับพิจารณาซอยกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องอ่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างจากปู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะพี่น้องท่านไหนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากปู่ฮาเทีย แม่นตัวเลขโชคลาภเนาะพี่น้องเนาะก็จังงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ปู่เล่าอ่าให้ตัวนี้นะคะปู่เราเห็นตัวนี้แต่ว่าอีกผู้นึงเพิ่นเห็นเป็นตัวที่ถือเพิ่นก็ถือนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากปู่อยู่โคราชนะคะ งวดนี้มีโค้งเดียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อมีโค้งนี้โค้งเดียวนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะเด้อสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่อยู่โคราชค่ะพี่น้องคะจังใดก็พิจารณาเบิ่งซอยกันนะคะพ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดนะคะเห็นแตกต่างจากปู่นะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกอ่าพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ในคลิปนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะคือจังงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะปู่เราแปลให้ตัวนี้แต่ว่าอ่ามีมีท่านหนึ่งเพิ่นแปล แปลแตกต่างจากปู่นะคะเพิ่นก็โชคอยู่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอา ให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอบคุณขอบคุณข้อมูลมื้อนี้ค่ะจากปู่อยู่โคราชนะคะเอาไว้พอกันไหมกับไปในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ